Bass in your face. Bass in your face.
คำเตือน นี่เป็นเพียงสื่อการสอนเรื่องเครื่องสำอางเท่านั้น ไม่ได้เจตนาเข้าข้างผู้ที่ใช้เครื่องสำอาง ไม่ได้บังคับหรือชักจูงบุคคลบางกลุ่มหันมาใช้เครื่องสำอาง เข้าใจกันนะคะ ถ้าเข้าใจแล้ว let's go!
Bass in your face.
Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Kru P'Ta จะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องสำอางหรือว่า cosmetic กันนั่นเองนะคะ อย่างแรกต้องบอกกันเลยว่า เครื่องสำอางเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นปัจจัยหลักอย่างหนึ่งเนาะก็ไม่ใช่ปัจจัยหลักหรอกแต่ว่ามันช่วยเพิ่ม performance ให้กับคนเรานะคะ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะไม่เสียเวลากัน เรามาเริ่มอย่างแรกเลยนะคะ Skin care. Repeat after me. พูดพร้อมๆกันนะคะ พูดตามครูนะ Skin care ก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะ มีหลายยี่ห้อหลายแบบ แต่วันนี้ Kru P'Ta ขอยกมาเป็นกระปุกสีฟ้าดังๆในทางโซเชียลนะคะ โอเคนะ Again please. Skin care. โอเค ต่อไปนะคะเป็นรองพื้น Foundation. Foundation. Repeat after me. Foundation. Yes, foundation. So good. ต่อไปอ๋อ foundation คือครีมรองพื้นนะคะ ต่อไปคือ powder หรือว่าแป้งทาหน้านั่นเองนะคะ Repeat after me. พูดพร้อมกันนะคะ พูดตามครูนะ Powder powder แป้งนะคะ แป้ง powder ต่อไปนะคะเป็น eyeshadow. Eyeshadow คือผลิตภัณฑ์ตกแต่งเปลือกตานะคะนี่นะ Repeat after me. Shadow. Eyeshadow. Eyeshadow. โอเค Next is blush on. Repeat after me. Blush on. Blush on คือผลิตภัณฑ์ตกแต่งแก้มว่างั้นแหละเนาะ Blush on แล้วก็ต้องแบบ 1 2 แล้วปัด 3 อย่างเงี้ย โอเค Again please. Blush on. Next is lipstick. พูดพร้อมกันนะคะ lipstick.
ลิปสติก เป็นลิปนะคะ เอาไว้ทาปากนะคะ นั่น ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะอ่ะต่อไป blush มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ เป็นแปรงแบนแปรงพู่อ่ะ สวยนะคะ blush พูดพร้อมกันนะคะ blush แปรง แปรงนะคะ blush อ่ะ well done โอเค ต่อไปนะคะ ทำให้เพิ่มเสน่ห์ในตัวเรา ทำให้ร่างกายของเราหอมขึ้นนั่นก็คือ perfume Repeat after me perfume คือน้ำหอมนะคะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีเสน่ห์ขึ้นหอมขึ้น ก็จะมีหลายแบบไปทั้งแบบน่ารักบ้องแบ๊วสวยเซ็กซี่ มีเสน่ห์ในแบบแต่ละคนไปนะคะ ผู้ชายก็มีนะคะ แบบแมนๆกลิ่นหอมๆนะคะ ปิดเตาหน่อยเนาะ อ่ะ นี่ก็เป็น คำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องสำอาง พื้นฐานพื้นฐาน แบบ คร่าวๆนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยสนใจหรือว่าชอบในการแต่งหน้าเนี่ย เชื่อเลยว่าต้องรู้กันเยอะกว่านี้ใช่ไหม มีหลายคำกว่านี้นะคะอ่ะ ทุกคนก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ครูพิธาก็ ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอไปแต่งหน้าก่อนนะอ่ะ หนึ่งสองแล้วปัดสาม <laughs> บ๊ายบายไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งอย่าลืมนะคะทุกคน บ๊ายบาย
What the hell is going on down there? Face in your face.